ทำไมคุณถึงมาเรียนช่าง
คนเราต้องเรียนหนังสือป่ะครับ
แต่สิ่งที่คุณทำคือคุณเอามีดไปฟันคน
ผมก็ไม่ได้ฟันในเวลาเรียนป่ะครับผมไม่ได้ฟันใครมั่วๆพวกเรากนกไม่เคยทำร้ายใครมั่วๆนะ
การฟันคนนี่มันเหมือนเหลาดินสอเลยนะมันธรรมชาติมากเลยนะ
ถามตัวเองดีกว่า
พอดีวันนี้กูมาหาพวกบุรณพลว่ะ พวกมึงมีใครเห็นปะวะ
ตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ย
ระบบมันไม่เห็นช่วยอะไรผมเลยอะพวกเราขอจัดการเองดีกว่า
แล้วคุณรู้หรอว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ไม่เชื่อพวกเราไม่รู้สึกผิดเลยครับ
ทำไมคุณสามคนถึงสนิทกันมากขนาดนั้น
เพราะพวกเราเป็นเพื่อนกันไงครับและนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
พูดถึงเพื่อนระหว่างสถาบันเพื่อนครอบครัวคุณจะเลือกใคร
ผมเลือกเพื่อนนะกัน
คุณไม่ได้รักสถาบัน
ถ้าเกิดไม่มีพวกแม่งไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ได้คิดว่ะ
ถ้าคุณต้องติดคุกเพื่อนที่คุณรักนักหนาเนี่ยมันพาคุณออกมาได้ไหม
พวกแม่งรอผมอยู่เสมอครับ
แล้วถ้าคุณต้องให้การปรักปรำเพื่อนตัวเองแต่คุณจะพ้นคดีคุณจะเลือกยังไงครับ
ผมไม่มีอะไรพูดเกี่ยวกับเพื่อนผมเลยครับ